ตอนนั้นพี่ทำยังไงที่จะเอาตัวเองกลับมาให้ได้
ใช่ ผมปลงก่อนคือละก็คือบวชเลย
ว่าบวชตอนป่วยนะ
อืม
อ่าหลังหลังหลัง
หลังจาก
เออหาย
ป่วยแล้ว
ดีขึ้น
ป่วยแล้ว
อ
แล้ว
เออเออ่
ามัน ประมาณสักสามปีแล้วก็ตอนนั้นก็ไปมีมีการบวชถวายในหลวงในรัชกาลที่เก้าในช่วงถวายพระเพลิงพระบรมศพมีการบวช
อ๋อ
อ๋อถือโอกาสตรงนั้นเลย
อุปสมบทหมู่ ใช่แล้วก็เป็นตัวแทนหมู่บ้านไปเลย
อืม ฮะ
พ่อครับแม่ครับน้องสาวครับขอเป็นตัวแทนที่บ้านไปบวชถวายในหลวงกันดีกว่าครับผมแล้วก็มีความอยากจะบวชอยู่แล้ว
อ๋อ ครับ
มีความเลื่อมใสในพุทธศาสนาแล้วก็อยากจะสงบ
อืม
อยากจะละจริงๆกับการที่แบบปลงหมดแล้วอะ
อืม
ผมคิ้วอะไรที่มันเป็นรูปลักษณ์อะไรที่เราหวงแหนนักหนาเนี่ย
ฮะ
ปลงให้หมด
อืม
ทรัพย์อะไรที่เรามีไม่มีเลยมีแต่จีวรห่อ
ตอนนั้นไม่เหลืออะไรเลย
ไม่เหลืออะไรแล้ว
ขายรักษาตัวเองหมดแล้ว
ใช่
อ๋อตอนนั้นคือเราก็ไม่เหลืออะไรแล้วเหมือนกัน
โอ้
ไม่มีแล้วครับผมตอน
เพราะฉะนั้นการบวชมันเหมือนการการเกิดใหม่
คิดว่าเป็นแบบนั้นก็ได้นะครับ
อืม
มันเป็นช่วงเวลาสั้นๆนะครับมันมีความตั้งมันมีความตั้งใจใน
ครับ
ปรารถนาในศรัทธาที่อยากจะบวชมากกว่าครับผมโอเคไปทำกิจของสงฆ์มันก็ไม่มีเวลาที่ไปฟุ้งซ่านคิดถึงอะไร
อืม
อืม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 
แต่ตอน ช่วงเวลานั้นไม่มีไม่ไม่มีความฟุ้งซ่านแล้วมันสงบมากแล้วเพราะมันมันผ่านการที่จะ
หนักสุดมาแล้ว
พยายามเก็บอะไรทุกอย่างแล้วคือแบบไม่เอาละ
อืม อืม
ออกไปอยู่ตรงไหนไปอยู่กับแม่ก็ได้ไปอยู่กับน้องไปอยู่กับใครก็ได้อยู่กับพี่ก็ได้
น้องก็
อืม
เออขอจบตรงนี้ก่อนไม่เอาแล้วมันมันพยายามไว้เนี่ยมันเหนื่อยนะมันหนักนะ
อืม
ลองปล่อยสิมันสบายมากเลยนะผมไม่มีอะไรคิ้วไม่มีมีแต่จีวรมันสบายนะ
อืม
เออแล้วก็ตื่นเช้ามาก็ไปบิณฑบาตสวดมนต์ภาวนาทำกิจของสงฆ์ในแต่ละวันไปอะไรเงี้ยครับผม
อืม
ก็ผ่านพ้นช่วงการบวชเก้าวันในช่วงการมันก็เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีอะไร
เรียกว่ารอดตายมาได้
รอดดีครับ
รอดตายมาได้
ใช้คำว่ารอดได้เลยครับผม
สิ่งหนึ่งที่ได้แถมกลับมาคือสติ
ฮ่าก็ช่วงที่สึกออกมาใหม่ๆเนี่ยก็ก็มีศีลห้านะถือถือศีลห้าอยู่ประมาณห้าหกปีอ่ะตอนหลังก็มีไปแบบ
อืมเบียร์ไม่กิไม่เอาเลย
ตอนหลังก็มีออกไปไวน์แดงบ้างอะไรเงี้ย
<laughs>